สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้ ทั้งวันนะครับหน้าดำหน้าแดงเหงื่อแตกนะครับผม ครับพอดีทำอันนี้ครับ ทำรั้วนะครับทำรั้ว เอาไม้เสาไม้นะครับ แล้วก็ ตะข่ายนะครับตะข่ายเหล็กครับ ซื้อมา ก็พากันทำ กับ ภรรยากับหลานชายนะครับ นี่ครับ เพื่อป้องกันนะครับ ชั่วคราวไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีตังค์ เราก็เลยทำ เป็นเสาไม้นะครับ ฝัง ความยาว 1.30 เมตรนะครับผม หรือ130 เซนติเมตร ความยาวนะครับของเสานะครับความกว้าง แล้วก็ใช้ตะข่าย กับตะข่าย อันนี้เป็นตะข่ายเก่าไปรื้อมายังมีใยแมงมุมอยู่ ไปเก็บตัวนั้นตัวนี้มาต่อใส่กันนะครับ นี่ครับ ใช้เวลาทำอยู่2 วัน ความจริงมันแป๊บเดียวนะครับมันไม่ยาก แต่ว่า มันร้อนครับกลางวันอากาศมันร้อนมาก ก็เลย ทำแต่ช่วงเช้าแล้วก็ ตอนเย็นนะครับแต่วันนี้ เร่งทำทั้งวันนะครับ อันนี้ตะข่ายนะครับตะข่าย10 เมตรนะครับ ตอนนั้นมันลดราคา740นะครับ 700 800 900นะครับเป็นช่วงเป็นจังหวะนะครับไปหาดูเอาที่ร้าน มันก็จะประหยัดไปได้เยอะนะครับ สำหรับข้างบนเนี่ยครับ ริมตรงนี้นะครับ ก็ซื้อลวดหนามนะก็ได้ครับ เส้นหนึ่งนะครับมาตีตรงนี้ ไล่ไปตรงนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับก็จะได้ รู้ว่าที่ ถึงจะไม่สวยงามแต่ว่า ก็ ปลอดภัยนะครับพอสมควร นะครับผม เป็นบ้านก็ต้องมีรั้วรอบขอบชิด แต่ยังรกหน่อยอยู่ ก็ทำเองครับ ปกติถ้าครับ ถ้า รั้วบ้านผมเนี่ย หมดประมาณ 7-8 หมื่นนะครับ ถ้าเป็นในซีเมนต์คอนกรีตนะครับ ผมก็เลยว่า เราไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ เอาแค่ให้มันเข้ากับบรรยากาศนะครับเป็นบ้านนอกนะครับ เสาผมก็เป็นไม้ นะครับเป็นไม้ที่ตัดมานะครับ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้สูงต่ำสูงต่ำให้มันคลาสสิกนะครับ คือทำให้มันเป็นแบบบ้านนอกนะครับ เป็น เข้ากับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผม ตรงนี้ก็มี ไก่ชนนะครับ นี่ครับเลี้ยงไก่ด้วย <laughs> เหนื่อยนะครับ แต่ว่า ก็มุมนี้ก็เสร็จ เหลือตรงนี้ที่จะทำประตูนะครับเนี่ย นะครับ ผมจะทำเป็นประตูออกมาถนน ลงไปนาตัวเองนะครับ ด้านหลังก็เป็นนาของตัวเองนี่แหละ แต่ว่าที่ทำรั้วก็คือรั้วในบ้านของตัวเองนะครับ รั้วที่อยู่ ยามหลับยามนอนกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็ ปลอดภัยนะครับผม นี่เรามาดูด้านในกันนะครับ อันนี้คือด้านใน ที่ตีไม้ไผ่ไว้เป็นราวเพราะว่าไม่ให้เสา เขาโยนะครับ ไม่ให้ขยับ ก็เลยต้องตีไม้ไผ่ เดี๋ยวไปซื้อลวดหนามนะครับลวดหนามมาเส้น ม้วนหนึ่ง วิ่งข้างบนนี่นะครับ เป็นอันเสร็จ แล้วก็ถ้ามีตังซื้อ ตะข่ายมาอีกก็จะ ล้อมไปด้านหน้านะครับ ให้ทั่วบ้าน ก็จะ ได้บ้าน ท้องทุ่งนาที่ โอเคเลยครับผม ปลอดภัยมั่นคงแล้วก็ สวยงามในแบบของ คนบ้านนอกคอกนานะครับ ผมชอบวิถีชีวิตแบบนี้แหละครับ อยู่อย่างสุขสบายครับ มองไปเป็นขยะ <laughs> อันนั้นยังไม่เก็บนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ ยังก่อสร้างอยู่ ตอนนี้ก็จะได้เริ่มเก็บไปทิ้งแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะถึงฤดูทำนาแล้วนะครับ อีก ตอนนี้ก็รอฝนนะครับ รอฝน ลงมา ก็ทำการปลูกข้าวนะครับ ตอนนี้ ผมกำลังเพาะต้นข้าว เดี๋ยวพาไปดูครับ ครับ ตอนนี้ก็ ตะวันกำลังจะตก นะครับ ตะวันกำลังจะตกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือรั้วที่ทำ 2-3 วันมานี่ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มัวแต่ขลุกอยู่กับทำไอ้นี่แหละครับ ไม้ก็เป็นไม้ไม่ได้ไม้อย่างดีอะไรนะครับ เป็นไม้ทั่วไปผมกะว่า ใส่ไม้ตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้า ผุพังแล้วปลวกกินแล้วผมจะ ซื้อเสาปูนนะครับ รุ่นเล็ก มาขุดเสริมตรงนี้แหละครับ ข้างๆกัน ฝังลงไปนะครับ สอดขึ้นมานะครับ แล้วก็ มัดลวด ส่วนตัวนี้ก็ปล่อยไป มันก็จะเป็นรั้วที่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ โดยไม่ต้องรื้อทำใหม่นะครับ อันนี้เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการซ่อมนะครับผม เสาเหล็กเศษเหล็กหรือว่า เสาปูนนะครับหรือว่าต้นละ100อะไรเงี้ย ครับมาขุดแทน ขุดไม่ต้องใกล้กันก็อาจจะเป็นขุดตรงกลางระหว่างนะครับระหว่าง ขุดลงตรงกลางนี้ เสริมเข้าไปนะครับ ตัวเก่าก็ปวกกินมอดกินอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะ <coughs> เหลือนะครับ ด้านหลังครัวนะครับที่จะยังต้องทำอีกแล้วก็ ตรงไปข้างหน้านะครับ ท่านผู้ชมครับ ตะวันกำลัง จะตกแล้วนะครับ แสงตะวันนะครับกำลังจะตก เป็นชีวิต ของคนบ้านนอกคอกนานะครับ เหงื่อ หน้าดำ <laughs> ตากแดด น้องหมาก็เห่าแล้วครับ เจ้าจำ ตรงนี้เป็นพริกนะครับ เป็นพริก ปลูกไว้ <laughs> 2-3 ต้นนะครับในบ้าน พอได้เก็บกินเอง รู้สึกว่า ทำอันนี้แล้วก็สบายใจขึ้นเยอะนะครับ แต่ก่อนนะครับทำงานกันกลางคืน กลางค่ำกลางคืนก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับมันดึกก็เงียบๆกลัว คนไปคนมานะครับ กลัวแขกที่ไม่ได้รับเชิญด้วย อันนี้ก็ถือว่า สบายใจนะครับ สบายใจแล้ว เหลือทางด้านหลังนะครับที่ต้องทำอีกแล้วก็ เก็บตังค์อีกสักหน่อยนะครับไปซื้อตะข่ายนี้มาได้ก็โอเคแล้วครับรู้หลักการแล้ว นะครับ เพื่อนๆอยากจะเพื่อนๆที่มีนะครับ มีแนวคิดที่จะทำรั้วนะครับสามารถที่จะ ทำแบบนี้ก็ได้ครับที่ถ้าเราบ้านนอกเรานะครับ ไม่จำเป็นต้อง ไปเสียเงินอะไรมากมายนะครับมั่นคงเหมือนกันปลอดภัยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับรับรองได้ว่า ล้อมทั่วบ้านเนี่ยหมดไม่เกิน 3,000 บาททั้งที่เราจะหมดไป 7-8 หมื่นนะครับ ไม่เกิน 3,000 บาทเราได้รั้วที่ ปลอดภัยนะครับ ก็ผมว่าโอเคนะครับผม ไม้ไม่ใช่ไม้อะไรอย่างดีนะครับเป็นไม้สแกนะครับแต่ต้นเขาใหญ่ ก็มีคน บอกมาอยู่ว่า ไม้ ชนิดนี้มันไม่เหมาะแก่การที่จะมาเป็นไม้เนื้อแข็ง มาทำ เสาทำรั้วนะครับเดี๋ยวปลวกก็กิน แต่มันไม่มีนะครับ <laughs> ก็ทำไปก่อนเนาะนะครับใช้ได้เหมือนกันครับ ผมว่าน่าจะเกิน2 ปีอยู่ ครับ เพราะว่ามีโครงการอยู่แล้วว่า ถ้าเขาผุผมก็จะไปซื้อ เสาปูนต้นละ100มา ฝังข้างๆ ก็จะทดแทนกันได้นะครับโดยไม่ต้องรื้อตะข่าย ส่วนตะข่ายที่เคลือบกัมบาไนท์เนี่ย อยู่ได้จนชั่วชีวิตเราแหละครับ ตะข่ายตัวนี้เพราะว่า ถึงแม้เขาจะเข้าสนิมบ้างนะครับ แต่ว่า <laughs> เขาก็ไม่ขาดเนาะ นะครับ ผมไปเห็นมาหลายที่แล้วนะครับ ก็เลย เอามาประยุกต์ใช้กับบ้านตัวเองนะครับ คือผมไม่เน้นสวยงามตามแบบสมัยปัจจุบันมากนักนะครับ ขนาดบ้านผมก็ยังเป็นบ้านไม้เลย <laughs> บ้านไม้นะครับซื้อบ้านเก่ามา 35,000นะครับ มา ประยุกต์เอามา ออกแบบใหม่ นะครับ ประยุกต์แบบ เป็นบ้านโบราณ 50 ปีที่แล้วนะครับ ประยุกต์กับบ้านสมัยใหม่นะครับ เป็นบ้านเลื่อนแต่ว่าเป็นตัวไม้ นะครับ เสาสูง 1.50 เมตรนะครับผม ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ กดติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมก็ผ่าน 4,000 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังรอการ ตรวจสอบนะครับ จากทาง YouTube นะครับผม ก็ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ